เอาละครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Vasinteegolf นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนาม RG City คลอง หก ผมจะมาลองทดสอบนี่ ใช่แล้วเหล็กตัวใหม่ของ Cobra ปีนี้นะครับ Cobra Dark Speed Iron ซึ่งเขาบอกว่าเป็น gameimprovement Iron เดี๋ยวมาตี เก้า หลุมให้ดูที่นี่เป็น เก้า หลุม Augusta Replica นะครับ พวกนี้ loft มันจะ strong กว่าปกตินะ มันจะอยู่ที่เหล็กเจ็ดจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา นอกจากการที่มันไปไกลแล้วมันควรที่จะลอยได้ดีตีได้ง่ายนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า performance ในสนามเป็นไง ระหว่างทางผมจะพูดถึงหน้าตามันเทคโนโลยีมันด้วยนะครับ ดูสิว่าปีนี้เหล็ก Game Improvement Iron คนอย่างผมที่ตีฝีมืออย่างผม อาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ก็มันสามารถใช้ได้หรือเปล่า อาจจะมาดูกันครับ มาหลุมแรกครับ เอ้ยใช้ใช้ Cobra Darkspeed Driver นะ คือผมไม่ได้จะใช้เหล็กห้าเหล็กเจ็ดเหล็กเก้าตลอดทางนะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่ถึงไม่ใช่อะไร ดอกเล็ก โอเค วันนี้เรามาดูกันผลงานจะเป็นไง เหล็กเก้าครับ สวยสวยมันไม่ได้หนาเหมือนที่เคยเห็นมานะ gameimprovement บางทีมันจะหนาไปร้อยหกสิบสามเหล็กเก้าเอ้ย สั้นไปหน่อย โอ้โห ไหลลงมา อ่า สั้นไปนิดนึง เดี๋ยวมาดูว่าเหล็กเก้า run ได้ไหม ดู versatility ก่อนนี่เป็นไง ระยะเป๊ะ
ครึ่งธงนะ
หน้าไม้มันดูดี
ครึ่งธงอยู่นะ
เดี๋ยวมา save par กันนะครับ
ครึ่งธงอยู่
มา save par ด้วย Aguila Putter ครับ Cobra Aguila อาร์ เอส Sergio Aguila ครับ เฮ้ย จบหลุมแรก พาร์ด้วย Cobra ครับ จบหลุมแรกไปแล้วได้พาร์ก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหน้าตามันก่อน สีกับอะไรอย่างงี้มันนะ ว่ามันเป็นไงบ้างของปีนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าเหล็ก Cobra ปีนี้เนี่ยก็คงธีมเดียวกับ driver เนาะสีออกเทาๆดำๆดุดันเลยทีเดียวแหละ ส่วนข้างหลังเขาก็เล่นลวดลายได้เท่เลย ก็แตกต่างจากปีก่อนๆของ Cobra ไปอะเนาะส่วนที่น่าประทับใจเนี่ยดู top line ข้างบนสิ ไม่หนามากนะ ไม่เหมือนเหล็ก Game Improvement อื่นๆที่เคยเห็นทั่วๆไปนะ ใช้ได้เลยทีเดียว และที่สำคัญคือการเล็งลูกเนี่ยหน้าไม้มันเห็นชัดมากเลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ Cobra ปีนี้หน้าตาสวยมากเลย
หลุมสอง ออกัสตาสวยมาก วู้เมื่อกี้ได้ออกไปด้วย Driver Cobra Dark Speed X ใครยังไม่ได้ไปดูรีวิว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ปีนี้ Cobra Dark Speed เข้ามาแรงมาก โอ้โห ไป หลังลูกอะช็อตสาม โอ้ soft เกินเซพา Cobra อาเกรา พาสองหลุมสองพาครับ มาเรามาอยู่กันที่หลุมสามซึ่งเป็น signature นะครับ หลุมพาสามวันนี้ตีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลา เดี๋ยวผมจะใช้เหล็ก เก้า ให้ดู ถ้าโหนี่ ทุกคนไปซื้อนะครับ ชุดนี้ เพราะกรีนนี้มันเป็นกรีนแคบอะเดี๋ยวดูมันจะหยุดไม่หยุด โหลูกมันลอยมากเลยอะ ลอยดีครับ ลอยดีครับ โอ้โห
เฮ้ยพี่เข้าธงเลยนะเนี่ย
โหลูกมันลอยมากเลยอะ
อืมตีง่าย อุ้ยเอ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 ้ย เอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มันมันมัน
เกือบลง โอ้โหเกือบลง
เออจริง
เกือบต้องไปซื้อแล้วทุกคน
ไม่พี่มันสูงไปปะ
เดี๋ยวซูมไม่ได้เดี๋ยวต้องไปซูม
มันผ่านธงแบบ เห็นใช่ปะ แต่อยู่อยู่ข้างเต้เลย
เกือบลง ready time
Ready man.
ทางตรงนะ ทื่อๆพา วิ่ สามหลุมครับ สามพา ขอพูด initial feeling ของเหล็กก่อนก็ ด้วยความที่มันเป็น gameimprovement Iron เนาะแล้วมันเป็น hollow head ก็แน่นอนมันจะไม่ใช่ความรู้สึก forge เท่าไหร่เนาะมันก็จะไม่ได้ นุ่มเหมือนเหล็กปัจจุบันที่ผมมีซึ่งเป็นเหล็ก forge เนาะแต่ว่าถามว่า feeling มันดีนะ มันไม่ได้แบบแข็งกระด้างป๊อกปักป๊อกแป๊กแต่ที่สำคัญคือ หน้าตามันอะเวลาจดลูกอะมันดีมากเลย มันไม่ได้รู้สึกแบบ chunky เหมือนแบบ beginner amateur หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปใน เหล็กพวกนี้กันว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับปีนี้นะ มันพัฒนาขึ้นเยอะมากเลย ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ย มันต้องการอะไรจากคลิปผมนะครับแน่มาอีก
แน่นอน Game Improvement Iron เนี่ยก็ต้องเป็น Hollow Body Construction นะครับ แต่ที่เปลี่ยนแปลงของปีนี้คือเขาฉีด Ultra Light Foam เข้าไป มันทำอะไรได้เหรอ คือมันสามารถ save weight ได้ สี่ กรัมเลยนะครับ ซึ่งเขาเอา weight นั้นเนี่ยไปเพิ่มที่ตัว Power Bridge ทำให้ ซี จี ของไม้เนี่ยอยู่ต่ำลงนะครับทำให้บอลเนี่ยลอยได้ง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนเขาก็ต้องมี Power Shell Hot Face เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งปีนี้เขาบอกบางกว่าปีที่แล้วถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลให้ Ball Speed เนี่ยเพิ่มนะครับ ก็เรียกได้ว่าประกอบกับ เอ ไอ Face เนี่ยเทคโนโลยีเต็มเปี่ยมเลยนะครับปีนี้
สี่พันห้า dogleg ซ้ายสุดๆ ถ้ารวบนี่ทำไงเนี่ย ไม่น่าสวย มันไม่อยู่นะเมื่อกี้ต้อง drop ขึ้นสามแล้วครับ ไป ถึงแล้ว <laughs> ทะลุแล้ว ขึ้นสี่แล้วพาห้าลงเนินสุดๆเลยใช่ปะ โอเค ต้องเล่นอย่างนั้นแล้ววะ <laughs> เซพา Cobra อากิระ พาอีกแล้ว หลุมห้าครับ เอ้ย หลุมอะไรวะ หลุมห้ามั้ง อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวหน่อยดิ เดี๋ยวหน่อย โอ้ย ทีนี้เข้ามาในป่า เดี๋ยวประมาณร้อยสามสิบห้าหลา ต้องเคาะผ่านช่องนู่นไป จะสามารถทำให้มันกดต่ำได้ไหม ไปได้ด้วย ไปได้ด้วย เบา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  โอ้โห สวยมากเมื่อกี้ นิดเดียว โอ้ เมื่อกี้เหล็ก เหล็กเจ็ดเคาะมาได้แบบ สวยสดงดงาม พัตต์เบอร์ดี้ครับ ทางลง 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 stop เอาเอาเอาเฮ้ย มีการบ้านแล้ว ถ้าลงนี่กินสามเลยป่ะเนี่ย ตรงอ่ะ ว้าย โปกี้แล้วครับ หลุมหกพาห้า ว้าว โหลงเมื่อกี้โดนดี Darkspeed X โอ้โห carry เอ้ย อ่า ตกเลย อ่า เสียดาย ตกน้ำ ห้าสิบสามหลา ขอโทษครับทุกคน ต้องไป save par แล้ว save par หัก โบกี้ครับ เท่าที่ตีมาเหล็กโอเคเลยนะ เหล็กเจ็ดครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดหลา ดูซิจะ ประคองได้ไหม แต่มันตรงแล้วมันลอยดีจังเลย อืม คือ เมื่อกี้กวน ข้างหลังเขาบอกว่า มีติดตามช่องอยู่นะครับ เราเลยให้เขาตีมาด้วยกันเลยนะ เขากำลัง tee off อยู่นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนลูก ลง
ยังไม่รู้ชื่อพี่เขาเลย
ใช่ พุ่งมาแล้วครับ พุ่งมาแล้วครับ ไปทางไหนเอ่ย โอ้โห เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห นี่คือพี่เขาตีแบบ
อ้าว
ไม่น่าเขาตีเร็วกัน
ทีมเราดิ
เออ ลูกเรานะ เมื่อกี้พี่เขาตีมาทุกคนแย่งอยู่ในทีมผมกันหมดเลย เกือบลงถ้าถ้าลงเมื่อกี้นี่จะโหดมากครับ ตรงนี้มันแข็งนะ เอาลงเลย <laughs> เซฟ โบกี้ โดน โบกี้ โอ้โหเบอร์ดี้ครับ <laughs> ทีมผมครับทีมผม สองหลุมสุดท้าย โอ้โหสวย <laughs> โอ้โห โอ้โหกลางแฟร์เวย์ นี่คือความ forgiveness ของไม้นี้นะครับ <laughs> มาครับหลังจากได้ชึกมาเหลือร้อยเจ็ดสิบหลา เหล็กเจ็ดมันจะดีไม่ดีก็ลูกนี้แหละ โห ดีไว้ลูก หน้าจอนะ อ่าอย่างตัวอย่างเหล็กเจ็ดเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้คือโดนถือว่าดีเลยแหละลูกมันพุ่งเข้าหาธงด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันบนกรีนว่าลูกมันอยู่ไม่อยู่คือมันตกบนกรีนแหละถ้าพูดถึง performance เนี่ยเอ้ยมันดีเลยแหละคือมันลอยไปตรงมันลอยง่ายเมื่อกี้ตีแบบไม่ได้มี effort อะไรมากก็ลอยแล้วโอเคเลยนะเหล็กเนี้ยสามารถตีใช้ออกรอบได้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือระดับ beginner หรือว่าระดับที่แบบโอเคตีมาบ่อยแล้วตีมานานแล้วก็สามารถใช้ได้สบายเลยแหละ โอเคเหล็กเจ็ดมันตีไกลกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจริงๆอ่ะไปนู่นเลย เหล็กเจ็ดมันตีไกลจริงๆเลยมาเป็นสิบกว่าหลา เหล็กเก้านะ cobra โอ้โห ไม้มันแรงไป ทางลง <laughs> โอ้ โอ้โห โบกี้ครับ หลุมสุดท้าย ได้สวยๆเหล็กงามๆ เฮ้ย น่าจะเหล็กสองร้อยกว่าละ ว้า ปิ้นขวา ดึงลงซ้ายไหมนี่ ช่วยด้วย โอ้โห แค่นั้นก็สุดยอดแล้ว หลุมสุดท้ายของอาเกล่า แรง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  เย้ สองครึ่งสามสองครึ่ง
จบไปแล้วกับการรีวิวเหล็ก darkspeed Iron ของปีนี้นะครับ หวังว่าจะชอบกันนะ แล้วก็จะได้เห็นหลาย ๆ อย่างเลย ก็ต้องบอกว่าปีนี้มันสวยมากนะ แล้วก็ก็ตีง่ายจริง ๆ อ่ะ อย่างที่เขาโฆษณา ถึงแม้ความรู้สึกอาจจะไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็ลองดูกันได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม
ไปได้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Vasinteegolf แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย
โหลูกมันลอยมากเลยอะ ลอยดีครับ ลอยดีครับ โอ้โห